jk แนะนำให้ชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ เป็นขออภัยค่ะ ไม่ใช่รถเก๋งนะคะ เป็นรถครอบครัวค่ะคันนี้ รถครอบครัวราคาหลักหมื่นนะคะ มาด้วยราคาตัดสด แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Toyota Avanza ปี ศูนย์ห้า ค่ะ หนึ่งจุดสาม เกียร์ออโต้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็น มีแอร์หลัง เครื่องเล่นจอ Android นะคะ FM AM ใช้งานได้ครบ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ สวยกว้าง ประหยัดด้วยนะคะ ขับขี่ง่าย เป็นเกียร์ออโต้ ภาษีพรบเต็ม แปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลค่ะ จัดเฮงลิซซิ่งได้นะคะ แต่จัดได้ไม่เต็มนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถค่ะ ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายค่ะ สนใจเน้นติดต่อโดยตรงเท่านั้นนะคะ ทางเราเพียงนำเสนอเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขาย หากรถขายแล้วให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เราจะมาเซ็นเซอร์เบอร์โทรเพื่อลดการรบกวนทางด้านเจ้าของให้นะคะ สวัสดีค่ะ